มาครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้โอ้โห สุ่มคิดว่าจะได้รายการนะทุกคน แม่งไม่ได้วะ ได้ไอชาบีซิมอนมาแทนนี่ ไหนๆก็รีวิวซะเลยนี่ ถึงจะไม่อยากได้ก็เถอะ แต่แน่ๆมันก็มาแล้วอะ แล้วก็จะเอามาเล่นให้ดูนะ เดี๋ยว ฟิวชั่นแล้วกัน เราจะโอนจากตัวเก่ามาให้มันนะ เหมือนว่าผมจะเคยมีแล้วนะไอ Xavi simons อะ หาก่อน ตำแหน่ง AMF นะ ผมเคยมีร่างเก่าอัพไว้อยู่ เฮ้ยพาวเมอร์ก็มีหลายร่างนี่วะ เดี๋ยวอาจจะย้อยพาวเมอร์ก็ได้นะ อะไร Xavi simons อยู่ไหนอะ อ๋อนี่ไง ย้อยเลยแล้วกันนะ รู้สึกว่าร่างใหม่จะโหดกว่านะผมว่า ตันร้อยไหมขอให้ตันร้อยแล้วกันนะ แค่ร่างบูทธรรมดานี่ก็88เข้าไปละ เอาออโต้นำทางไปก่อน โอ้ไม่ถึงร้อยว่ะร่างนี้ ค่าพลังเหมือนจะถึงร้อยแต่ไม่ถึงว่ะ ครองบอล เลี้ยงบอลก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ยังไม่ได้บูทลงทีมนะ ถ้าบูทลงทีมน่าจะ แต่90ไล่อันอยู่ ลูกโค้ง 79 stamina เท่าไหร่ 80โคตรน้อย เลี้ยงบอลก็ ความเร็วก็ไม่ได้เร็วมากนะผมว่า ไม่เป็นไร เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว โอ้โห 99 กูไม่น่าขายร่างหลักเลย <laughs> ร่างหลักแม่งจะดีเท่านี้อีกมั้งผมว่า แต่อันนี้เป็นสไตล์ นี่ไง ไอ้ hole player ไงทุกคน ร่างเมื่อกี้ใช้ hole player ป่ะวะไม่รู้ว่ะ ขายไปแล้วด้วย ค่าพลังก็พอเล่นได้อยู่นะ balance นี่ค่อนข้างเยอะเลย 95 นะ เล่นได้สองเท้านะทุกคน มี skill double touch มาเสยเชิญ Scott move ไม่มี long range curler นะ จะมา skill เลี้ยงบอลของบอลนี่ครบเลย โอเคทุกคน โหดเบาไม่รู้นะ ผมสุ่มได้มา อันที่จริงอยากได้รายการแต่แม่งไม่ออกว่าเสียดายจัดเลย เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูแล้วกัน ไปดูในเกมเลย ผมว่ามันก็พอเล่นได้อยู่ในร่างเนี่ย ไม่ได้ดีมากนะแต่ก็ เล่นแก้ขัดได้อยู่ ตัวมันยังไม่ตัดร้อยเลยอะ ถ้าตัวไม่ตัดร้อยนี่ผมว่า ถือว่ากากนะ สำหรับภาคใหม่อะ แบบตัวใหม่ๆมาก็108 107เลยแล้ว ถ้าตัว99 98มาเนี่ย มันเล่นไม่ค่อยได้นะผมว่า ค่าพลังมันน้อยข้างในอะ แต่เอาไปเล่นกับบอทจะได้อยู่ เอาไปเล่นทำอีเวนต์นะชุบ เบคแฮม ไม่ทันวะ เสียบไป สวย วันทู มัน Xavi simons นี่ไงหมุนตัวโชว์ที กระชากไป เสียฟาวอีก เมื่อกี้จะหลุดอยู่แล้วนะ สวย หมุนตัว ไม่ทัน <laughs> อี สวย เห็นช่อง บิดเคิล พอได้เล่นอยู่ ให้ท่าที่ใจเท่ว่ะ มีท่าที่ใจเฉพาะตัวนะ เสียดายว่าไม่น่าขายร่างแรกเลย ร่างนั้นมันจะโหดกว่าเลยนะ ร่างในแพ็คอะ แถมการสวยกว่าด้วย ที่มันหาช่องดีกว่าทุกคน มันวิ่งเติมดีจัดเลยนะผมว่า นี่ไงโทนี่ดำ นี่ดูดิมันวิ่งทำช่องอีกอะ เฮ้ยเฮียมันวิ่งหาช่องดีว่ะ โอ้โหมางี้ โอ้สัตว์เฮ้ยตรงตัวเป็นนิส ใช่ไหมวิ่งหาช่องโคตรดีเลย อาจจะเล่นเข้ามือก็ได้นะ ทำเป็นเล่นไป เฟก โอ้โห มันรู้ว่ะ โอ้โห ชิบหายละ จ่ายสายก้อยมาอย่างนี้กูจัดฟาวเลย ไม่ทัน โดนนิ่มๆเลยวะ เอาแล้วเป็นไรเนี่ย โอ้โห กระตุก เมื่อกี้เกิดอาการแหลกนิดหน่อย โทรศัพท์ร้อนนะ โทรศัพท์ร้อนแล้วมันชอบกระตุก อีไม่ทัน ตัวมันเล็กนะทุกคน อาจจะไม่มีความแข็งแกร่งเท่าไหร่ คล้ายๆเมสซี่แหละ นี่มันดูมันวิ่งดิ วิ่งทำช่องก็ดีอะ สับไก่ โอ้โห เขาเฉย ใช่ไหมเอาเรื่องวะ แต่มันแอบยิงเบาไปนิดนะ วิ่งหาช่องดีวะชอบวะ ชอบมากไอตัว hole player ที่วิ่งหาช่องได้ดีเนี่ย รู้สึกถูกใจ มันวิ่งเติมมาเรื่อยๆอ่ะ อาราบากูเอาไม่อยู่ สวย โอ้โหซิมอนกูมาอ่ะโอ้โหสวยจัด หมุนตัวแล้วบิดเคอร์เลอร์ ออก ที่มันผิวจริงว่ะสัตว์เอ้ยหาช่องก็ดี ถูกใจเลยวะ แต่เสียดายนะมันไม่ตันร้อย มันก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ ถ้ามันไม่ตันร้อยมันจะดูกากนะ ขั้นต่ำห้องภาคนี้ผมว่า ต้องตัดร้อยเท่านั้นวะ ถึงไซส์ในมันจะไม่ได้แย่ก็เถอะ แต่มันก็ต้องตัดร้อยอะ ไม่ตัดร้อยรู้สึกว่ามันเล่นไม่ได้ ดูดีทำช่องใหม่อะเนี่ย เฟก เฮ้ยโหไม่ทัน นี่แม่งเล่นเดียวเรื่องไม่ได้คาดหวังนะเนี่ย ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง แต่มันเล่นดีเกินคาดหมายวะ ไม่คิดว่ามันจะเล่นได้ดีขนาดนี้ ซิมอนซิมอน แทงไปแล้ว รอมันเติม ทำไมกูไม่แทงวะ ฟาวอีก กูน่าจะแทงวะเมื่อกี้ มันไม่ส่งสั้นให้มันอีก เค้กไว้ ชากไว้อาซา สวย โอ้โหสัตว์ ใจเย็นจัด เท้าหลักมันคือเท้าซ้ายนะไอซิมอน ไอ้ซ้ายหรือขวาวะ ดิเจม ยังคมเหมือนเดิม เฮ้ยแต่ว่าซิมอนมัน ถนัดเท้าซ้ายหรือเท้าขวาเป็นหลักวะ ลืมดูไปเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามายืนฝั่งซ้ายซะด้วย แต่มันเล่นได้ทั้งสองเท้านะ แต่อยากจะรู้ไง มันถนัดข้างไหนมากกว่า นี่ไงมาดิ โอ้โห พอรู้มันเลี้ยงดีก็ไม่สักจะส่งเลย สวย โอ้โหมาเฉย หลุดมาได้ไงเนี่ย ทำช่องไปแล้ว ทำช่องไปแล้วซิมอนซิมอน โอ้โหเชี่ยแม่งโคตรผิว โอ้โหโคตรผิว ตกมาตาย ไปได้เมื่อกี้สวยจัด ฟาวอีก ตั้งนานมึงก็ไม่ส่ง ให้มันลงมาสูงนะ ไม่ทันละ ลงมาต่ำจัด โหใจสวยจัด มันใหญ่ฟ้านะ มันน่าหาไปเบียดมันเลย อุ้ยโอ้โหฮาแลนด์กู เฟก เฟก ไม่พ้น มันดักทางได้ ช้าไปก้าวหนึ่ง เข้าสองดีตอนอย่างงี้ อุ้ยซิมอนกูพลาด จ่ายไม่พ้นสักที ต้องจ่ายวะ ฝืดเลี้ยงนี่เสียแน่ ไม่มีบทเลยเมสซี่กู สวย ซิมอนลูกพ่อ มาดิ โอ้โหไอ้สัตว์ ไอ้มันทำอะไรอะ เชี่ยไม่ผ่านวะ เชี่ยนี่มันรู้มาก เบียดไปที่เจม อันนี้เจมกูมายืนฝั่งซ้ายเฉย วิ่งมัวชัด มันโหดเอาเรื่องนะซิมอนร่างเนี่ย ทำไปเล่นไป หาช่องโคตรดีอะแล้วก็ผิวด้วยประเด็นอะ แต่มันยิงเบาไปนิดนึงอะว่า ที่เหลือก็ดีหมด ติดอย่างนึงแค่มันไม่ตันร้อย มันเลยดูไม่น่าเล่นไง ก็ทุกคน ฝากกดไลค์ผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ